สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้เป็นคลิปของวันที่ สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้มีรถนำเสนอ สาม คันนะครับ คันแรก แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด จดทะเบียนปี ห้าห้า นะครับ ไปดันผ่าน ผ่าน ห้า นะครับ คันนี้ราคา สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันที่สองเป็นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับ อันนี้เป็น Special ตัวสุดท้ายตัวท็อปนะครับ ของรุ่น สี่สิบห้า คันที่สาม เป็น บี สองสี่สองศูนย์ นะครับ รถ ยี่สิบสี่ แรงครับ โฟวินขับ สี่ ไปด้านผ่าน ห้า เหมือนกันนะครับ ก่อนตาช้างหมดนะครับ เริ่ม เริ่มต้นคันนี้เลยนะครับ ไป มาดู สี่สิบเจ็ด นะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ไฮไฮดรอลิกเร็วนะครับ ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ อันนี้ การไถเข้าดีนะครับ วิ่งไม่ค่อยตรงนี่ <laughs> ตั้งกัดท้ายไม่ค่อยได้นะครับ พอดี ยังไม่มีเวลาให้แต่งทำนะครับ เป็นคูโบต้า สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ กำลังดีนะครับ เครื่องกำลังดีครับ รถพร้อมสมบูรณ์โฟวินขับ สี่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ราคาเพียง สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จัดส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลเมตรแรก วันนี้ออกมาสายสักหน่อยแดดร้อนนะครับ เครื่องดีนะครับไม่ควันไม่อะไรนะครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ สนใจติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ติดต่อมาทดลองขับได้นะครับที่ร้าน เปิดทุกวันนะครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง โอวินขับเคลื่อน ปกตินะครับ ดันกันแรงๆเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบเครื่องกันนะครับ ท่อนคลัตช์ท่อนอะไรยังไม่เคยตัดนะครับเครื่องยังไม่เคยแกะนะครับคันนี้ น้ำปกตินะครับ เครื่องยังไม่เคยแกะ ไอระบายไม่มีนะครับคัน เครื่องดีครับสภาพ อ่า เดิมๆยังไม่ได้เช็คระบบให้นะครับคันนี้ สวยๆเดิมๆ รถซึมไม่เห็นนะครับไม่ค่อยไม่มีนะครับ ท้ายแห้งดีนะครับ ยางหลังก็อยู่ประมาณ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยได้นะครับ เดี๋ยวดูคันต่อไปนะครับ มาดู สี่สิบห้า ดี ไอ Special นะครับคันนี้ คันนี้เป็นคานโค้งนะครับยางหน้ายางหน้าใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ ยางหลังก็หก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะครับ รถใช้งานน้อยมันจะเป็น ยางร้าวๆนิดนึงนะครับผ่านห้าตาช้างนะครับ รถแห้งดีอยู่นะครับ ข้างท้ายแห้งดี รถไล่สวยๆสีเดิมนะครับคันนี้หลังคาดีไม่แตกนะครับ ไมล์อยู่ที่ สามพัน ชั่วโมงนะครับ ข้างหลังดีมีผุตรงนี้นิดนึงนะครับ เกียร์คลัตช์ไม่เคยแตะไม่เคยแกะนะครับสีเดิมสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ เครื่องดีเครื่องแรงมากนะครับไฮดรอลิก ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ <coughs> เครื่องดีกำลังดีนะครับ ไม่ได้ตั้งคัดท้ายมานะครับ <laughs> ให้ถ่ายเบ กำลังเครื่องดีนะครับคันนี้ เสียงเครื่องนิ่มมากเลยนะครับคันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ ราคาสองแสน สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับคันนี้ เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ดี ไอ Special สี่สิบห้า ดี ไอ Special เกียร์รุ่นนี้จะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับอ่ามันก็จะ เกียร์ก็จะ ช้าช้า เกียร์เกียร์ถอยจะช้าช้ากว่าสี่สิบห้าไอ้สี่สิบเจ็ดนะครับ เพราะพวกรุ่นสี่สิบเจ็ดนะ กำลังดีมากนะครับคันนี้ เครื่องเสียงเนิ่มเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาชมเครื่องยนต์ดูนะครับ น้ำปกตินะครับ คันนี้เครื่องยังไม่เคยแกะท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ เครื่องดีอยู่นะครับไม่มีไอระบายออกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคันสุดท้ายกันดูนะครับ คันนี้สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ ตัวรถใบดันผ่าน ห้านะครับรถคันนี้จดทะเบียนปีห้าสาม เป็นตัวสุดท้ายของสี่สิบแปดนะครับเป็นตัวท็อปครับ จะเป็นสี่สิบห้า สี่ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับตัวนี้เป็นตัว Special แล้วนะครับตัวสุดท้ายเลยตัวท็อปครับ ดูคันนี้นะครับ บี สองสี่ สองศูนย์นะครับคันนี้ ใบดันผ่าน พันห้านะครับคันนี้หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ ถ้าเก็บสีทั้งคัน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ คันนี้ระบบโฟวินใช้งานปกตินะครับ รถมอมๆสักหน่อยยังไม่ได้ล้างขัดสีนะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์หน่อยนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งครับ ลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ ไฮดรอลิกปกตินะครับ ลองชมการทำงานนะครับ ทำงานกิจกรรมครอบครัวนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไหนก็ สำหรับที่แปลงเล็กๆหรือเอาไปทำสวนนะครับคันนี้ ที่จะใครจะไปเข้าร่องอ้อยนะครับรถรถรุ่นนี้จะเป็นรถเข้าร่องอ้อยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้ ไฮดรอลิกสมบูรณ์อยู่นะครับ ถ้าราคาเก็บสีพร้อมใช้งาน แสนหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับตัวรถไปดันกับผ่านห้า พร้อมทำสีให้ทั้งคันนะครับ แสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท จัดส่งฟรีให้สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ กำลังก็ดีอยู่นะครับดันดินก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับคันนี้ กำลัง ก็พอได้อยู่นะครับ รถสำหรับครอบครัวนะครับ หรือใครจะเอาไป <coughs> ใช้ในเกี่ยวกับการไถเข้าร่องอ้อยหรือทำสวนนะครับคันนี้เหมาะมากเลยนะครับ อันนี้แกะ คนขับเราใส่ <laughs> ใส่เกียร์สูงไปนะครับ มันหนักแรงเกิน อันนี้เกียร์ที่เหมาะสมครับ การใช้แล้วก็ปรับดูนะครับ ตามความเหมาะสมของขนาดรถกับการทำงานนะครับ รถคันเล็กก็ประมาณนี้นะครับกำลังก็ใส่ได้ประมาณนี้ ก็สู้รถคันใหญ่ไม่ได้นะครับ แต่ว่างานไม่เหมือนกันนะครับเอาคันนี้ก็เหมาะกับทำสวนนะครับ หรือเข้าร่องอ้อยนะครับเดี๋ยวเรามาชมเครื่องดูนะครับ น้ำปกติอยู่นะครับ เครื่องยนต์เราปกติอยู่ครับคันนี้ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ชมรถได้ที่ตัวอำเภอเลยนะครับร้านตั้งอยู่ ทางออกทางวาริชภูมินะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ